สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้วิชาคณิตศาสตร์นะคะ เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องการแยกตัวประกอบนะคะ วิธีการแยกตัวประกอบเนี่ยมีอยู่หลายวิธี เราจะไปเรียนรู้วิธีแรกกันก่อนนะคะ วันนี้การแยกตัวประกอบโดยวิธีการคูณค่ะ การแยกตัวประกอบโดยวิธีการคูณนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราเขียนจำนวนนับในรูปของการคูณก่อนนะคะยี่สิบนะคะยี่สิบเขียนในรูปของการคูณของจำนวนนับ ได้แก่จำนวนอะไรคูณกันบ้างครูยกตัวอย่างนะคะยี่สิบเท่ากับสองคูณด้วยสิบ สิบคูณด้วยสอง สองคูณด้วยสิบนี้เหมือนกันนะคะ อะไรอีกคะสี่คูณด้วยห้า ยี่สิบเราแยกออกมาเป็นสองคูณสิบใช่ไหมคะเราก็ยกตัวอย่างสองคูณสิบ อ่ะทีนี้วิธีการแยกตัวประกอบเนี่ยเราต้องเขียนให้อยู่ในรูปของการคูณของจำนวนเฉพาะ สองเป็นจำนวนเฉพาะหรือยังคะเป็นแล้วดึงลงมา สิบเป็นจำนวนเฉพาะไหมคะยังอ่ะทีนี้เราเขียนสิบในรูปของการคูณ สิบเท่ากับอะไรคูณกันได้สิบคะ สองคูณ ห้าทีนี้ เราแยกออกมาเป็นสองคูณสองคูณห้า สองเป็นจำนวนเฉพาะยังคะ เป็นแล้วสองตัวนี้คือเป็นแล้วห้าเป็นหรือยังคะ เป็นแล้วถ้ายังไม่เป็นนักเรียนต้องแยกอีกนะคะถ้าเป็นแล้วเราก็ตอบยี่สิบแยกตัวประกอบออกมาได้เป็นสองคูณสองคูณห้า จากที่เราแยกตัวประกอบของยี่สิบนะคะยี่สิบเท่ากับสองคูณด้วยสองคูณด้วยห้าทีนี้จะเห็นได้ว่าสองเนี่ยมันคูณกันซ้ำกันสองครั้ง สามารถเราสามารถที่จะเขียนให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังได้นะคะก็คือถ้าซ้ำกันสองครั้งก็คือยกกำลังสองก็จะได้เป็นสองยกกำลังสองคูณด้วยห้า ตอบ สอง ยกกำลังสองคูณด้วย ห้าถ้าสองคูณซ้ำกันสามครั้งก็สองยกกำลังสามถ้าสองคูณ ซ้ำกันสี่ครั้งก็สองยกกำลังสี่นะคะ ทีนี้นักเรียนอาจจะงงในเรื่องของ เลขยกกำลัง เลขยกกำลังอ่ะครูยกตัวอย่างใหม่เช่นสามคูณด้วยสามคูณด้วยสามก็เท่ากับสามยกกำลังสาม สี่คูณด้วยสี่ ก็เท่ากับสี่ยกกำลังสอง สามยกกำลังสามเนี่ยไม่ใช่สามคูณสามนะคะก็คือสามคูณกันสามครั้งมีค่าเท่าไหร่สามคูณสามได้เก้า เก้าคูณสามได้ยี่สิบเจ็ด สี่ สี่คูณสี่เท่ากับสี่ยกกำลังสอง สี่ยกกำลังสองก็คือสี่คูณกันสองครั้งไม่ใช่สี่คูณสองนะคะถ้าสี่คูณสองจะได้แปดแต่ถ้าสี่คูณกันสองครั้งก็จะได้สี่คูณสี่ได้สิบหกนักเรียนระวังด้วยนะคะเวลาเขียนเลขยกกำลังตัวอย่างที่สองนะคะยี่สิบแปด เรามาดูว่าจำนวนอะไรที่คูณกันได้ยี่สิบแปดบ้างและนักเรียนเลือกมา อ่ะครูเลือก สี่ สี่คูณเจ็ดได้ยี่สิบแปดใช่ไหมคะมีอะไรอีกบ้างที่คูณกันได้ยี่สิบแปด สิบสี่คูณสองใช่ไหมคะแล้วนักเรียนเลือกมาหนึ่งจำนวนอะไรคูณกันอ่ะครูเลือกเจ็ด คูณด้วย สี่ ทีนี้นักเรียนก็แยกตัวประกอบ เป็นจำนวนเฉพาะเจ็ดเป็นหรือยังคะถ้าเป็นแล้วดึงลงมา คูณด้วยสี่เป็นจำนวนเฉพาะหรือยังคะ ยังไม่เป็นสี่แยกออกมาเป็นจำนวนอะไรคูณกันคะ จำนวนอะไรคูณกันได้สี่ก็คือสองคูณด้วย สองทั้งหมดนี้เป็นจำนวนเฉพาะหรือยังเป็นแล้วเจ็ดเป็นจำนวนเฉพาะสองเป็นจำนวนเฉพาะสองเป็นจำนวนเฉพาะทีนี้มันคูณซ้ำกัน สองตัวใช่ไหมคะสองคูณซ้ำกันทีนี้เราเขียนสองในรูปของเลขยกกำลังก็จะได้เจ็ดคูณด้วยสองคูณซ้ำกันสองครั้งก็สองยกกำลัง สอง ตอบ ตัวประกอบของยี่สิบแปดแยกออกมาเป็นเจ็ดคูณด้วยสองยกกำลังสอง ค่ะสรุปนะคะการแยกตัวประกอบโดยวิธีการคูณนะคะก็มีวิธีการโดยการเขียนจำนวนนับในรูปของการคูณของตัวประกอบเฉพาะนั่นเองนะคะเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะแล้วก็นำส่งครูในชั่วโมงถัดไปนะคะ